สวัสดีครับพี่น้อง
เพิ่นเลือกหลิมเดียวอยู่นี้หมอน่ะเพิ่นยัง
หากเห็นหน้าพ่อน้องแคทครั้งแรกเด้อนี่ <laughs> ครั้งแรกได้กับหน้าพ่อน้องแคทนี่
เอ้ย ดำๆซะเนาะ
สะพอมันจังได๋แนว
พ่อได
บ่ คนละคนคนละคน
เฮาลงงามกัน
<laughs> ซั่นบ่
ไปเฮ็ดงานอยู่วังเวียงคุณแม่นี่นะลงมาแต่วังเวียง
เออ อันนี้ก็หน้าตาพ่อน้องแคทเนาะหากก็เห็นครั้งแรกนี่พี่น้องเอ้ย
เป็น10กว่ามื้อแล้วบ่ได้เห็นนะ
บ่ได้แถวทุกตอนน้ำบ่ได้ท่วมบ่
ผมตกมันตกขนาด
กี้นะแต่ยังน้อย
มันแห้งได้
มันแห้งก็บ่อ้วน
แน่พ่อใหญ่มันแดดได้พ่อใหญ่เอ้ย เจ้าบ่ยาก
อย่าเอิ้นพ่อใหญ่ในตัดผมช่วงใหม่คักจะเต็ม
โอ้ยแค่สิไปเอิ้นอ้ายแล้วบัดสิจกเงินให้
เขาว่าปิ่นดีกว่าพี่
เบิ่งแม่ก็ต่างหนังจ้ะ
มื้อนี้ก็มางานยายที่เอามาก่อนย่าน้องแคทเสียพี่น้องเอ้ยเสียใจนำเด้อ เนาะก็มากินทานนำเพิ่น
อยู่ในใช้เมื่อคืนเดี๋ยวไปกับมือ
เป็นไปเลยผมแห้ง
พี่น้องก็ลืมชื่อได้โดมมาอีน้องเอ้ย แต่เก้าน่ะญาติเสทงมันเลยพอบ่ได้ญาติเสทงถือไฟฟ้า
แม่สินางนี้บักละนางให้
มื้อนี้ก็อยู่บ้านอาจารย์พี่น้อง นะ
ไปนอนนะพี่เดี๋ยวพาลงให้เพชรลงก่อน
อืม
เปิด บ่ครับเปิด
พ่อน้องแคทนะพี่น้องแต่กี้นะแต่เฮายังน้อยนะคือ เราก็เห็นอยู่มันไปแบบของเฮายังน้อยเนาะจำความได้
กี้เราอ้วนนั่นนี่
แต่ว่าคือบ่ได้อ้วนคือสิได้
กูบ่เคยเห็นหน้าเราจักเทื่อมึงถามไผ
แต่ยังน้อยครับบ่เคยเห็น
อ้ายน้องเธอเนาะ บอกเขาอะไรยัง
พ่อใหญ่ลูก
เขายังจะสอบ
เขาที่ซี
ล่าสุด
ทุกสิ่งทุกอย่างภายในงาน
อ๋อเงินแม่น่ะอันนั้นเงินลูกต่างหาก เออน้ำไม่ใหญ่กว่าโทรศัพท์นี่
กันไปไหนเรา
บ่มีเขา
จากบ้านบ้านเดียว
บ้านเดียว ช่องบ่
สองบ้านทางนี้ ย่าว่าย่าท้องเสีย
แล้วมื้ออื่นมันตกยัง เรามี
แม่บ่ฮู้ว่าได้กินโลด
มื้อบุญด้วยครับ
14ค่ะ
งัวแล้วนั่นยังหา
14งามสิ
เนาะตัวน้อยแน่แล้ว แม่ งัวยังหาตัวนะว่ามื้อมันสิขา
เมียแม่บ่น่ะ
มื้ออื่นเอาลง
แล้วมื้อเสีย
สิจงแจก
เอาลงนี่เอาลงใส่กัน
อันนี้ขางครัวน่ะสวนมัน
เออในนี้
แคมธาตุนะ
บ่ เอาไปเอาลงใส่มือนะ ไม่ยาก
ครัว
แคมธาตุนั่นเด้
เออใครอยู่สนะ
เอานั้นยังจะสอบเขาเข้าหา
น่าจะให้จอยไปมันอีกครึ่งหนึ่ง
แอดมาที่ เลยมา
อันเอามาเมื่อแรกนะ
แม่
ลูกของว่าเขา ละโล
แล้วเขาก็บอกเรามาเด็ก
7 8
พี่น้อง
14 7 8
นั่นน่ะน้ำมูบ่ได้มัว
เจ้าครัว
หมูเส้น
มื้อนี้คือบ่มีคนแต่เก่าอาจจะมีคนหลายอยู่ มื้ออื่นพ้นคนหลาย
อันนี้ยาน้องแค่นั้นเองพี่น้องอันนั้นมันกิน โอ้ยเจดำคนแรก
พ่อพี่น้อง
เมื่อกี้นี่เป็นยา ยาของกู
อันนี้ยาของครัว
ปริญญาเจ้าของ
อันนี้ยาเจ้าของ
โอ้ย
ยาเต่าแล้วพี่น้อง คือเย็นใส่ไปไหนวะครับ
ยังใส่ได้
มีต่ำได้ไหม
ป่ามา
คือว่า
6
มีเตียงมียังไงตั้งอยู่ตลาดเนาะ
เฮือนก็บ่เชียงสูง เฮือนนี่ก็แต่ข้าวพญาค่ำอยู่พญาค่ำเฮ็ด เฮือนนี่นะ
ลงมาไหม
พญาค่ำยายโม
ตลาดมันใช่กลัวเพราะว่า บันไดเบิ่งแล้วมันคือเนี่ย
เสือกจ่องไว้
กูเสียวนำบันไดอีน้อง
เด็กเสียลง
พวกเห็นพวกลูกเขาเจ้าเสีย
เออลงกระปุด
เออเอาโหลดเข้าไปจูแล้วก็ เอาลงเลย เจ้าว่า
ทางที่ลงนี่กา
จะลงกันก้าวไว้ ทุกอย่างในงาน
ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจดีสอยบ่ เอ้าผู้ใหญ่ใจดีคือบ่สอยค่ะ เนาะผู้ใหญ่ใจดีทางใดเป็นเจ้าภาพ
ทุกอย่างในงานคือดาวไว้โลดจะมามองเงินประกันภัย จ่ายมันสิ พอสำใดสำใดนะ
อืม
เมื่อก่อนตั้งแต่อีแม่เรามีชีวิตอยู่นะตรงไหนเราอยู่ที่ตอนนั้นเนาะ แม่มันเป็นไงเราเลยว่า คนสงสาร ถ่ายแล้วแม่ มีชีวิตอยู่ได้แล้ว
คนมางานลาพี่น้องเอ้ย เป็นภายเล่นยางงานละ ก็อยู่บ้านอาจารย์พี่น้องเอ้ย
มันสิแก่มาแล้วจังได
ค่อยแต่ทางมันแห้งแน่อีน้องเอ้ย
ฮะ
ค่อยแต่ทางมันแห้งแน่แกมา
เฮาว่ามันแห้งอยู่มันแดดเฮาว่า
ได้แกได้ใส่ข้างหน้ามา
เฮาว่า เฮาว่ามื้ออื่นก็แดดให้แนวนี้ใครอยู่
อืม
ลงไปเอ้ยไปลงเราแห่งขาสุมเจ้าอยู่ สัตว์ละเมื่อได้นี่
แต่ว่าเขาบ่ได้
<laughs> ว่าเราแห่งขาอยู่ไปลง
ลงศพอยู่ในเทิงนี่
ไปได้ซะ
นะที่มึงว่าแหละเจ้าของ
แต่แม่
อันนี้เพื่อนลูกสาวเราพี่น้อง เราเสียแล้วลูกสาวที่เลี้ยงมา
คนยังบ่หลายดอกคันบ่มื้ออื่น
เสียไปหลายปีแล้ว
มื้ออื่นเอาลง มื้ออื่นเอาลงป่า
6 6 6 2 14จ้ะ ถึงแล้วเทโม14
เสียไปหลายปีแล้วลูกชาย ผู้หลาลูกชายก็ถือคุกเด้
ไปไหน
แล้วก็หลาน
ไป2,000
11 11แก้
สั่นเป็นแท้แม่เบิ่ง
เบิด15,000แล้ว
เบิด15เลย
เบิดพอได้เลย
เบิด15เลย
หาเคยเห็นหน้าตาพ่อน้องแคทครั้งแรกเด้อทีนี่
ครั้งแรกบ่เปื่อย
เอ้ยกูก็ครั้งแรกเด้อ
เฮาเห็นลายเถื่อได้พัดแต่เฮาใหญ่มา ปีน่ะหญ้าสู้อยู่บ้านนะเราก็ลงมา
บ่
เห็นลายเถื่อ
อืม
ยังเพื่อนคนไร
เดี๋ยว
คืนนี้เฮาบ่ได้มา
กูสิเอารูปไปอ้างอาดามก่อนอาดามเคยเห็นแล้ว <laughs> พี่น้อง อาดามเคยเห็นแล้วผัวเจ้านี่
เจ้าก็ถ่ายรูปไปเบิ่งแน่
<laughs> เจ้าบ่คิดอยากกลับไปหาอะไร <laughs> เอาก็สิมา
เจ้าก็ถ่ายรูปมาให้อาเจ้าเบิ่งแหน่ติ
แล้วก็คือสิมาแบบฮะผู้ใดคืออยู่
บ่เห็นแต่เฮิงเลยเนาะ
<laughs> อืม
เห็นอยู่ได
อืม
ช่วงหญ้าสู้สุดก่อนเราโทรมาวิดีโอคอล
637 643
อายุ50กว่าพ่อน้องแคท
สองไม่รู้ทำมาหากิน
มันเองโทรมาถามเฮาชีวิต
65 ลง
ไม่อยากลงมา
ถึงช่องข้าง
3
โทรมาถามนะ
ของไฟสิบห้าเป็น
มันยัง
สองข้าน หา6465
เทนมาเด้อเทน
แนว
ถือ2,000ได้9,000
ผัวพามา
สิมาอ้างอาดำแหละเท่านั้นแหละ
นั่นแหละเอาหั่งนะเอาหั่งนะเฮาขอเงินมาต่อทุนก็บ่ให้
10,000 อีก9,000
เอามา1,000
เออ ครบแล้ว
เดี๋ยวเราเอาแล้ว
เราเอาแล้ว
ครบแล้วว่าเอา
โอ้มันถือคือ
พี่น้องมาให้ลงไหมมึงนะ
ว่าแต่มาเอาทันได้ลงเลย
เอาใส่
ถือว่าเราให้โชคมึงดิลองเบิ่ง <laughs>
21อันนี้ต่ำ
โอ้ยอีแม่นี่โพกเรียนมาแต่ไสเนาะ
อ้าวล่าสุดแม่ข้อยใส่เหรียญ 10 <laughs> ก็เสียใจนำน้องแคทหลายๆย่าเพิ่นเสียเมื่อวานนี่คาแต่เบิ่งข่าวอันนั้นเราบ่ได้เข้าเฟซซ้ำ <laughs> ข่าวเบิ่งเพราะว่าหน้าแรกเลย
ไปคือลงแต่มาคกแท้นะ
นี่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มากินทานนำเพิ่นมื้ออื่นเอาลงป่า
แม่ลงทางไหนแม่
บ่ได้ไม่ลงต่ำ
งานแจกประมาณวันที่ 1ค่ะ
แม่น
คือบ่มีคู่มีคนว่าเรือนก็ได้
จาก
เงียบแท้
อยู่ในเทิงก็บ่ได้มีไผได้
เนาะ
5 4 2 4 3 ตัวละ 2,000แล้วก็ข้าวมักชีนะ6,000
บ่ เออ อืม
แม่
ครบแล้ว
21อีแม่ว่าอะไรนะ
โดย
โอ้ย
สีส่งบ่คนเสียงมา
มื้อแลงมันก็มาอีกบ่มื้อแลงน่ะ
มื้อแลงนะ คันฝนบ่ตก
ไปแล้วก็ไปเอาข้าวมื้อแลงมันก็มาเฮ้ย
คันฝนบ่ตกก็คันฝนตกก็มื้ออื่นเช้าพู้นแหละ
มากับผัวกับลูกมึง เออบ่ได้บ่ได้ มากับผัวมึงมันอยู่บ่มันอยู่กับแม่มึงบ่
มันอยู่กับพ่อมันหั่นแหละ
มัน แม่มันบ่อยู่บ่
แม่ใหญ่เอางัวไปเลี้ยงบ่
บ่กลางคืนนั่น กลางคืนมันก็นอน
มันบ่อยู่กลางคืน
บ่ พี่น้องเอ้ยเก็บบรรยากาศส่ำนี้ก่อนเนาะ จักมีหยังแหน่เฮ็ด มื้ออื่นพู้นแหละมื้อเอาลงก็ได้
253